ไอ้รถนั้นมาว่ะผมอยากให้มันยิงผมว่ะโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮีย โอ้ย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  แค่ตกใจหมดอุ้ยมึงยิงปืนอะไรของมึงเนี่ย กูยอมแล้ว มึงไปเถอะ ต่างคนต่างอยู่เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ test เพราะว่าตอนนี้ทางเซิร์ฟ test เขาเปิดให้ทดสอบเล่นกับแผนที่ใหม่ที่มีชื่อว่า Haven ที่มีขนาดแผนที่เพียง 1x1 เท่านั้นโอ้โหจะเล็กไปไหนเท่านั้นยังไม่พอยังมีความท้าทายใหม่ที่ได้เพิ่มเข้ามาในแผนที่นี้ นั่นก็คือหน่วยการ์ดของพิลล่าเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนและรถยนต์โจมตีที่พร้อมจะโจมตีผู้เล่นทุกคนที่มันพบเห็นคือต้องบอกว่าเจอคนไม่พอต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยโห map เล็กมากทุกคน มันแค่ 1x1 เองนะ เฮ้ยมาถึงก็เจอเฮลิคอปเตอร์เลยว่ะ ไม่เอานะยิงสอยร่วงตอนนี้ไม่เอาใกล้ๆมี ทำไมผมรู้สึกว่าภาพมัน แปลกๆวะทุกคน คืออันนี้ปรับภาพต่ำนะแต่ปกติ ภาพต่ำมันจะไม่เป็นแบบนี้นะ ผมรับประกันเลยว่ามันลื่นมากทุกคนคือมันแค่30ตอนนี้มี28คนอะลื่นมาก รับรู้ได้เลยว่ามันลื่น คือคนมันน้อยไง แต่ตอนเนี้ยกระเป๋าไม่มีเลยเหรอวะ มีทุกอย่างยกเว้นกระเป๋า กระเป๋าครับกระเป๋าอยากได้กระเป๋าอย่างเดียวอ่ะมึงมีกระเป๋า drop ปะเนี่ยด่านเนี้ย นี่ไงนึกว่าจะไม่มีกระเป๋า drop แล้ว โหกว่าจะเจอ คือมันวงเล็กอะเดินแป๊บเดียวก็ถึงวงถึงอะไรกันละ เฮ้ย โอ้เดี๋ยว ไม่ได้ยิงนาน เพิ่งเกมแรก เหมือนเขาจะออกตรงนู้น แต่ตรงนี้มีคน เราไปตรงนี้กันเลยดีกว่า ตัวเมื่อกี้แหละ ควันสีฟ้านั่นคืออะไรวะน่ะ เฮ้ย ใจเย็นไอ้หนุ่ม7 คนน่ะตอนเนี้ย นั่นไง2 ตัว เฮ้ยไม่น็อก เดี๋ยวเรามาดักเขาเข้าวงนะ โอเคเห็นละหวังว่าข้างหลัง น่าจะมีแหละ2 ตัว ผมว่าเราข้ามก่อนดีกว่า ออกตัวหนึ่ง อ๋อไหลตายละ เหลือข้างบนนู่น ตายยังวะนะข้างบนอ่ะ น่าจะตายแล้ววะ วงก็เล็กแล้วนะมึงไปอยู่ไหนกันวะเนี่ย ผมได้ยินเสียงคนโดดร่ม น่าจะเข้าประตูนี้ว่ะ อยู่ข้างนอกเนี่ย สองตัวเลย ไม่น็อกว่ะ เอ้ยเกมแรกก็แชมป์แล้วเว้ย เฮ้ยเมื่อกี้เขาโดดร่มด้วยนะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเขาโดดร่มใช่ป่ะ เมื่อกี้เนี่ยผมจำได้ว่ามัน มีตัวโดดร่มตัวหนึ่ง เมื่อกี้อ่ะโอ้นี่ไง โหมันขึ้นไปได้ นี่ไง เออว่ะ โดดร่มจริงด้วยโหมันขึ้นมายังไงวะเนี่ยอ๋อมันเป็นทีละชั้นโอ้โหเยอะเคตรงนี้ โอ้โหกี่ชั้นวะเนี่ย แต่อันนั้นตัวบั๊กทำไมตัวคนอื่นบั๊กอ่ะอ๋อไม่ใช่เว้ยทุกคนผมว่าตัวบั๊ก นี่ไงไอกองกำลังพิเศษไออันนั้นอ่ะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยเมื่อกี้มีให้ผมกดตัวไอด้วย คืออะไรวะ เฮ้ย เย็ดเคของอย่างจ้าบตรงนี้เดี๋ยวเราจำจุดไว้ก่อนทุกคน มันมีอยู่1 1 2 3 4 4จุดนะทุกคนแล้วก็เฮ้ย เดี๋ยวดูรถคันนี้ดิ โอ้รถติดอาวุธ เฮ้ย มันมี1 2 3 4จุดเดี๋ยวเราจำไว้แล้วก็เราเฮ้ยเดี๋ยวเรามาตรงนี้ดีกว่า แค่นี้น่าจะพอวัดแล้ววะ ไหนวะหรือว่ามันสุ่มวะทุกคน ไม่แน่ใจแล้วตอนเนี้ย ชั้นบนหรือ ไม่ใช่ดิชั้นล่างดิ อ๋อมันสุ่มวะทุกคน เพื่อความชัวร์เนี่ยเดี๋ยวเราเช็คกันอีกรอบทุกคน เออว่ะทุกคนมันสุ่มเว้ยมันสุ่มที่จะเกิดนะแต่รอบนี้มีตั้ง5จุดเนี่ย โหเมื่อกี้ไปลงตรงนี้มันไม่มีมันมาอยู่ตรงนี้ เฮ้ยผมได้ยินเสียงแล้วผมได้ยินเสียง นี่ไงอยู่ตรงนี้ ผมมั่นใจว่าแถวนี้น่าจะไม่มีคนว่ะเรานี่แหละคือคนแรกที่มา แบบนี้แหละเอาดิดูดิหมวกหนึ่งเนี่ยจะชนะได้ปะจะสู้ได้ปะ ไหนวะ มาดิน็อกหนึ่ง น็อกสองก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยข้างบนแป๊บนึงปั๊มยาวก่อน เฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะมันยิงได้อยู่นะ แบบว่าเดินมั่วๆก็ตายเหมือนกันนะผมว่า อุ้ย เอา ทุกคน มีคนโดนกาดยิงฝั่งนี้ว่ะผมได้ยินเสียง <laughs> อ๋อเข้าทางนี้นี่ไงไอตัวนั้นแตกนี่ไง เดี๋ยวเราเช็คก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง มันมีประตูเข้ากี่ทางอะ นี่อีกเอ้ยไม่มีมีทางเดียวชิบหายเอ้ย อ๋อผมรู้ละมันโดนตัวนี้ยิง แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเราเช็คก่อนเช็คก่อน แอบหลังประตู มีไหนวะตัวอื่นอะ ในนี้เปล่า นี่ไงบอสมันอะโอ้โหเหี้ยสองตัว โอ้โห โอเคบอสตายละ ที่เหลือไม่น่าจะยาก นี่ไงได้แล้วไหนเปิดดูดิมีอะไร ปลดล็อกเอ้าทำไมไม่ให้อ๋อต้องใช้กุญแจไว้ทุกคน นี่ไงมันมีกุญแจปลดล็อก เย็ดเคก็คือเหมือนกล่อง airdrop เลยนะ โอ้เอาเรื่องอยู่ของอะ ประตูอยู่ไหนนะ อุ้ยเหี้ยตกใจไม่ใช่คนอีกตัวนึง สะดุ้งหมด สองตัวมาละ เลือดครึ่งหลอด อะไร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  จะปาอะไร โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยนี่ไงสองตัวเลยดีนะผมไม่เดินไปเมื่อกี้ ผมรู้แล้วผมปาเสียงหลอกไปนู่นดีกว่าเดี๋ยวมันต้องเดินมาเว้ย นี่นี่นี่ มันยิงกัน เฮ้ยยิงไม่โดน โอเคตาย เดี๋ยวเราปาปิดฝั่งนี้ก่อน เหมือนมีคนเห็นผมแล้วนะ แต่ผมยังไม่เห็นเขา ซ้ายผมมีนะเนี่ย ยังไง เอา สัตว์เอ้ยเต็มหน้ากูนี่แหละ เดี๋ยวเจอสเต็ปผมดู งงไปดิ แล้วก็เหลือ2ตัวแล้วเขาเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ เหลือตัวเดียว ข้างใน ตรงไหนวะ มีไหนวะเนี่ย น่าจะหลังรถนี่ปะถ้าให้เดา นี่ไงโดนไฟผมแล้ว ตายยังไงก็ตาย นี่ไงนี่ไงล่ะไม่ออกมาก็ตายอยู่ก็ตาย ออกก็ตายอยู่ก็ตาย